สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 กรกฎาคม พศ 2565 นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ ชุดสรุปของพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ เพราะว่าชุดเต็มอันนี้คือชุดเต็มก็นำเสนอไปแล้วคลิปก่อนนะคะท่านผู้ชม วันนี้พี่อนุวัฒน์ก็จะมาสรุปตัวเด็ดๆในโค้งสุดท้ายไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่างวดก่อนชุดสรุปของพี่อนุวัฒน์ก็เข้านะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้ลงนะคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะมาตามให้นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับพี่อนุวัฒน์นะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่อนุวัฒน์พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อนุวัฒน์
โหลสวัสดีครับ
ค่ะค่ะแอดต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่โทรมาช้าค่ะ พี่เพิ่งมาจากสวนค่ะ
ไหนมาช้าดีกว่าไม่มา
ใช่ใช่เนาะพี่เนาะเพราะว่าวันนี้ก็ตามยังตามอีกหลายเซียนค่ะ แต่ว่าเพิ่งโทรหาพี่อนุวัฒน์คนแรกค่ะ วันนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็จะมาตามชุดสรุปโค้งสุดท้ายค่ะ พี่อนุวัฒน์
ครับผมวันนี้ก็มีแนวทางดีๆ ให้มาฝาก FC นะครับ
ค่ะ
ก็มีแนวทางดี FC สรุปตัวเลข
ค่ะ
จำงวดวันที่ 16 พรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับแนวทางของสุดท้ายวันนี้นะครับจะมาฝากก็จะมีพร้อมจดยังครับ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
วิ่งออกกำลังกายวิ่งบนนะครับ วิ่งบน
วิ่งบน
นะครับ9กับ2
วิ่งบน9กับ2ค่ะ
เน้นที่9เน้นที่ 9
เน้น ค่ะ เน้น9เนาะ ค่ะได้แล้วค่ะ
จับคู่
ค่ะ
ก็19
จับคู่19
92
92
21
21
20ครับ02 02
02
4ชุดนะครับเจ๋งๆ4ชุด
ค่ะ
ก็ มีเน้นก็19 92นะครับ
เน้น19กับ92นะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะได้แล้วค่ะ
ล่างนะล่าง
สามตัวก่อนไหมพี่
สามตัวก็ได้สามตัวก็ได้มีสามตัวก็มี719
สามตัวมี719
729
729
721
721
720และ702
702
หลักร้อยก็จะมี7กับ5นะครับหลักร้อยก็จะมี7กับ5
อ๋อค่ะ หลักร้อยเนาะ หลักร้อยมี7กับ5เนาะ
ครับใครชอบ5ก็เอา5มาจับใส่ได้เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนล่างนะครับล่าง
วิ่งล่างค่ะ
วิ่งล่างคือ ตัว5ตัวเดียวครับ5ตัวเดียวนะครับเอา5 ตัวเดียวไปเลย
วิ่งล่าง 5เม็ดเดียวเนาะ
ครับเม็ดเดียว
ค่ะ
แต่ ก็ลองหกไว้ก็ดีนะ <laughs> ลองหกไว้ก็ดี
<laughs> ค่ะค่ะ เน้น 5รอง 6เนาะ
ก็ 0 จับคู่
ค่ะ
05
จับคู่05โอ้ย เขียนผิด05
5
อ๋อค่ะ05
65
65
15
15ใช่ไหมคะ
ครับ15
15 05 65 แล้วก็15นะคะ
แล้วก็ 60ตัว
60ด้วยเนาะ
ครับ
ให้มา4ชุดนะคะล่าง
สี่ชุดล่าง บน 4ชุดล่าง4ชุดเน้นก็คือเน้นล่าง05กับ65
ค่ะ
15ครับ
05 65 15ค่ะ ค่ะพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะเพราะว่าวันนี้พี่อนุวัฒน์ก็จัดให้แล้วในโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าโค้งสุดท้ายก็เข้าทุกรอบเนาะพี่เนาะ
เพราะสุดท้ายแล้วไม่ได้บอกเพราะว่า มันเวลามันก็อย่างว่านะผมลงคลิปที่ลงในคลิปของผมนะที่ช่องลัคกี้นะครับก็จะมี417ไอ้714
อ๋อ ค่ะ
3ตัว714แล้วก็16ก็17มีทั้ง ถูกทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ เข้าสามตัวเลยเนาะ
งวดนี้ เรา ไป FC หน่อยเผื่ออาจจะเข้าโชคดีอาจจะโชคดีนะ อาจจะโชคดี
ค่ะ
ครับ ก็เลยมาฝาก FC ท่านผู้ชมนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะฝากได้เลยค่ะพี่อนุวัฒน์
ก็ วันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับผม โชคดีปังๆกันนะครับ ผมคิดว่าเลขงวดนี้ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะ มาบนล่างเลยนะครับผม
อ๋อ
ถ้ามา คิดไว้นะครับ ขอฝากอีกรอบนึงนะครับแอดละออง
ค่ะ
ผมลืมไปบอกว่า เลขฝันแฟนผมอ่ะ
อ๋อเลขฝันใช่ไหมคะ
เนี่ย
ค่ะ เพิ่มเติมเลขฝันเนาะ
ครับเพิ่มเติมเลขฝันลืมไป
ค่ะ โอ้ย ได้ตัวไหนเนาะค่ะเลขฝัน
15กับ88
เลขฝันก็ตรงกับสูตรเนาะ15กับ88
ใช่ใช่
เพราะว่า ที่เน้นให้ล่าง15เหมือนกันเนาะเมื่อกี้นะ
ครับใช่ใช่15ล่างเหมือนกัน
ค่ะอันนี้เลขฝันเนาะ
นะเขาฝันเอาความฝันไหมจะเล่าให้ FC ฟังหน่อยไหม
อ๋อค่ะค่ะก็ได้
แนวทางไง
อ๋อค่ะค่ะ
การฝันว่าเขาฝันเมื่อคืน วานเนี่ย จริง เขา นั่งรถสองแถวนั่งรถสองแถวไปหาหมอไปโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
แล้วก็ ค่ารถ15 บาท
อ๋อ
แล้วเลยจ่ายแบงค์ 20ไปไงจ่ายแบงค์20ไปก็ทอนมา5 บาทว่างั้นแล้วไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ
ค่ะ
ไอ้ เลขสลากมันออกพอดีไงเลขมันออกพอดีเลขออกเขาประกาศบอกเลขออก88ว่างั้น
อ๋อ ค่ะค่ะพี่
เลยร้องไห้เสียใจว่าไม่ถูกเลขเลยว่างี้
อ๋อ
ไม่ถูกเลขร้องไห้ประมาณนั้นเสียใจประมาณนั้นแต่ความฝันของเขาก็แม่นนะ
ค่ะ
แม่น
อ๋อค่ะ
งวดที่ออก881นั้นก็ฝันได้80แต่แรกก็ไม่ลงอ่ะเอาขึ้นเอาลงด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
8อาจจะ8
ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ887 89ก็ได้เนาะพี่เนาะ
ครับเลข ฝันแม่นอยู่
อ๋อค่ะ
ก็เลยมาแบ่งปัน FC เผื่อมีโชค มีลาภนะครับ
ค่ะจะได้โชคดีไปด้วยกันเนาะพี่เนาะงวดนี้
ดีลาภไปด้วยกันนั่นแหละ
<laughs> จ้า
นะครับ
มั่นใจในไหมคะในความฝันคะ
ก็เขามั่นใจนะเพราะว่า เข้าบ่อยเหมือนกันเข้าบ่อยเหมือนกันเลขความฝันน่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
กลางปีที่แล้วเนี่ยไม่พลาดเลยฝันนะปุ๊บนี่เป๊ะๆเลย
อ๋อค่ะค่ะ งวดนี้ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้เนาะพี่เนาะ
ครับผมก็ลุ้นไปด้วยกันนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เลขสูตรก็มั่นใจเหมือนเดิมเนาะพี่เนาะชุดสรุปเนาะ
ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ค่ะค่ะ
บาง88เขาอาจจะเป็น28ก็ได้นะยังผมก็เลข28ผมก็ไม่ลงให้แต่มีชุดในชุดเต็มอยู่เนาะ
อ๋อ อ๋อ
28
ใช่เดี๋ยวเพิ่มเติม 28ก็ได้เพราะว่า
เนี่ย
8 2ตัวเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่8 2ตัวไง
ค่ะ
ก็เดือนวันที่16กรกฎาคมเนี่ยเคยออกนะ728เคยออก
อืม
ปีไหนไม่รู้เคยออกอยู่
ค่ะ
ก็มาเนี่ยแอดละออง
ค่ะค่ะค่ะก็ ให้คุณพี่อวยพรให้ FC หน่อยค่ะจะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะ
ก็นั่นแหละครับอย่างว่าขอให้ FC นะครับก็ขอให้ FC ทุกๆคนนะครับผม ที่รับชมช่อง ละออง channel นะครับก็ขอให้โชคดี มีเงินมีทอง เงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าทุกๆวันนะครับก็ขอให้โชคดี ตลอดปีและตลอดไปครับผมทุกๆคนครับ
ค่ะแอดก็ขอบคุณพี่อนุวัฒน์มากๆนะคะที่แบ่งปันตัวเลขความฝันและก็ชุดสรุปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณพี่มากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ